คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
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 ครับ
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 GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาเจอกันในช่วงของเดือนนี้ก็ปลายเดือนกันยากับจะเข้าเดือนตุลา
ครับ
เดือนแห่งเทศกาล ฮาโลวีนถ้าของฝรั่งเขา
จริงหรือเปล่า อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เดือนแห่งผี ซึ่งจริงๆของไทยนี่ก็ล่าสุดก็เนี่ยจริงๆเดือน9เดือน10นี่ก็คือเทศกาลเดือน10ที่ภาคใต้ผมไปมานะครับ
มี
ครับ
ก็เกี่ยวกับผีเหมือนกัน นะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะเว้นเรื่องของผีมาหน่อย
ครับ
มาพูดถึงเรื่องของเครื่องรางของขลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับพระเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ก็คือ
ครับ
พระขุนแผนใช่ไหมครับ
ฮะ
อุ้ยจริงๆก็อิงกับเรื่องผีเยอะเหมือนกันนะถ้าพูดถึงพระขุนแผนนี่ก็ต้องแบบ
อ๋อ
มีพลายกุมารโอ้โหเป็นเรื่องใช่เป็นเรื่องที่คนอยากจะรู้กันเยอะมากเลยนะครับ
สรรพคุณใช่ไหม ครับอืม
ใช่เพราะเรื่องนี้คือที่เรามาทำเพราะว่ามีคนถามหลังไมค์มาแล้วก็บอกเมื่อไหร่จะพูดเมื่อไหร่จะพูดสักทีก็เลย
อืม อ๋อครับผม
สักรอบหนึ่งเพราะ
ซึ่งก็ย้อนไปดูของเก่าก็มีเหมือนกัน
จริงๆเราเคยพูดกัน
เคยไปพูดครับ
เราเคยพูดแต่เราพูดเรื่องพระเครื่องสายพลายมันไม่ได้เป็นขุนแผนโดยตรง
อ๋อ อันนี้เจาะเลยเทป
ครับ
ก็เลยเจาะเอาเฉพาะขุนแผนอย่างเดียวดีกว่าเพราะว่าคือพระขุนแผนเหมือนกับว่าชายไทยทั้งหลายก็อยากได้ครอบครองเพราะรู้สึกว่ามันเป็นมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอะไรประมาณอย่างเงี้ย
นี้เจาะ ครับ อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าจริงๆพระขุนแผนคืออะไรแล้วก็มันเกี่ยวกับเมตตามหานิยมไหมมันเกี่ยวกับผีหรือเปล่า
ครับ อือฮึ
ก็คงต้องเริ่มจากพระขุนแผนเดิมๆก่อน
ครับ
คือพระขุนแผนเดิมๆที่เราพบกันครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่พระในยุคปัจจุบันแต่เป็นพระกรุ
อืม
เป็นพระกรุซึ่งเราพบที่ กรุของวัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยาเป็นพระขุนแผนเคลือบเป็นพระขุนแผนเคลือบแล้วก็มีลักษณะที่คล้ายกันที่พบอีกที่หนึ่งก็คือที่กรุวัดบ้านกลางที่สุพรรณบุรี
อยุธยา ครับ
ซึ่งตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาสันนิษฐานกันว่าคนที่สร้างพระขุนแผนทั้งสองที่เนี่ยคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรส
อืม ครับ
ซึ่งสร้างเพื่อเหมือนกับว่าเป็นการฉลองชัยชนะในการ ชนะในเรื่องของยุทธหัตถีอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้ ลักษณะพระขุนแผนเดี๋ยวลองให้ดูอย่างอันนี้ที่ผมห้อยอยู่เนี่ยก็จะเป็นพระขุนแผนกรุวัดบ้านกลาง
ครับผม อืม
ก็จะเป็นลักษณะที่มีพระองค์พระแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเรือนแก้วครอบอยู่ข้างบน
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากศิลปะอันนี้ผนวกกับ ประวัติศาสตร์ว่าผู้ที่สร้างน่าจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเราก็พอจะคาดการณ์ได้ว่าพระนเรศวรเนี่ยท่านมาจากพิษณุโลก
เพราะว่า
เพราะฉะนั้นเรือนแก้วลักษณะนี้นายเอสคงพอนึกออกว่าหมายถึงพระพุทธชินราช
อ๋อ อ๋อครับผมอืม
อืม
นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจึงคาดการณ์กันว่าพิมพ์ที่เป็นลักษณะของพระขุนแผนที่มีซุ้มอย่างเงี้ยมาจากเรือนแก้วของพระพุทธชินราชซึ่งสมเด็จพระนเรศวรท่านมาจากเมืองพิษณุโลก
อืมครับผม
ดังนั้น พระขุนแผนจริงๆโดยดั้งเดิมจึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับขุนแผน
ครับ
หรือว่ามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมแต่เป็นพระที่เหมือนกับสร้างเพื่อฉลองชัยในการชนะศึกพม่า แล้วก็ถ้าเป็นพระที่สร้างมาในสมัย การรบเนี่ยแน่นอนว่าถ้าพูดถึงการปลุกเสกจริงๆพระสมัยนั้นก็ ก็คงมีพุทธคุณทุกด้านแหละแต่ว่า
ครับ
เด่นๆถ้าช่วงการรบคงไม่ได้เล่นเรื่องเสน่ห์มากมันน่าจะเป็นแบบแคล้วคลาดปลอดภัยหนังเหนียวคงกระพันอะไรซะมากกว่า
อืม ซึ่งที่มาของชื่อทำไมต้องเป็นขุนแผนครับ
แต่ที่มาของชื่อเนี่ยเป็นเพราะว่า พระขุนแผนที่โด่งดังอีกที่หนึ่งก็คือที่กลุ่วัดบ้านกลางที่สุพรรณบุรี ซึ่งสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่มีเป็นตำนานเรื่องเล่าของขุนแผนขุนช้าง
อืม อ๋อครับ
ขึ้นมา ซึ่งที่สุพรรณอย่างองค์นี้เนี่ย ตอนที่เขาขุดพบกันครั้งแรกเนี่ยวางกระจายเกลื่อนกลาดอยู่ตามพื้นเต็มไปหมดแล้วก็ไม่มีใครกล้าเก็บเพราะคนสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ไม่ชอบเอาพระมาไว้ที่บ้านเพราะคิดว่าตัวเองไม่บริสุทธิ์
ครับ
ก็ต้องเอาพระไปไว้ที่วัด
อืม
แล้วเขาบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยเยอะจนขนาดแบบพวกเด็กวัดเนี่ยเอามาทอยเล่นกันโยนน้ำล่อนเหมือนล่อนหินนะ
อืม ครับ
ล่อนหินเล่นกันเขาบอกว่าถ้าเกิดลองขุดลงไปที่ท่าน้ำตรงวัดบ้านกลางเนี่ยจะเจอพระขุนแผนเนี่ยละลายอยู่ตรงนั้นนะเต็มไปหมดเลย
อืมครับ
และคนส่วนใหญ่ที่ได้ไปคือคนที่มาเที่ยววัดบ้านกลางที่เป็นคนอื่นคนนอกอ่ะแล้วก็มาก็ใส่ถุงใส่ห่อกลับไปส่วนคนที่อยู่พื้นที่อ่ะไม่เก็บเพราะกลัวว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม อืม ครับ
ก็เลยทำให้หมดไปแล้วก็ความพิเศษของพระขุนแผนที่วัดบ้านกลางอีกอย่างคือเราจะเห็นมีลักษณะพายเดี่ยวพายคู่ตั้งคงเคยเห็นที่เป็นพระสององค์คู่กัน
อืม ตกลงเขาทำไว้คู่ตั้งแต่แรก
อ๋อ
ใช่ทำให้คู่ตั้งแต่แรกสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพระแผงที่แบบทำหลายๆองค์
อ๋อ คือทำแบบว่ายาวอย่างนี้เลย
อ๋อ
ก็ได้หรืออาจจะเป็นการทำเพื่อสื่อถึงสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรส
ครับ
อืม
สององค์คู่กันเพราะฉะนั้นก็เลยยิ่งค่อนข้างมีความชัดเจนในด้านหลักฐานว่าน่าจะสร้างในสมัยนั้น
ครับ อื
แต่ทีนี้ที่มันเป็นเรื่องมหาเสน่ห์เพราะว่าพอไปอยู่ที่สุพรรณ
ม ครับ ครับ
คนก็เป็นนึกถึงขุนแผน
อา
ทั้งที่ขุนแผนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการสร้าง
พูดง่ายๆถ้าตามที่ผมเข้าใจก็คือคนก็คือให้คำนิยามให้เรียกง่ายๆว่าเป็นคำว่าขุนแผนใช่ไหมฮะเพราะว่าเจอ
พระนี้เลย อ่า พระขุนแผน ที่สุพรรณบุรี
ที่สุพรรณแต่ว่าจริงๆแล้วเริ่มต้นเขาอาจจะไม่ได้ตั้งชื่อว่าขุนแผนแ
ครับ
ใช่
อืม
ต่เหมือนแบบว่าคนที่แบบอาจจะได้จำได้ง่ายว่าผ้าขุนแผน
มาจากสุพรรณนะอะไรประมาณนี้แล้วขุนแผนตามนิทานที่เรารู้ก็คือ
อืม ครับ
เด่นเรื่องมหาเสน่ห์
ใช่ครับ
มีเมียเยอะ
ใช่ครับ
คนก็เลยคิดว่าถ้าฉันห้อยพระขุนแผนแล้วจะมีเมียเยอะมหาเสน่ห์ซึ่งถ้าเกิดเอาจริงๆตามประวัติศาสตร์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
อืม ครับ
เพราะว่าก็คือแค่เป็นชื่อที่ตั้งเป็นชั่วคราวแต่
เป็นชั่วคราว
อืม
ว่าคนก็ไปยึด
ไปยึดตรงนั้น
สรรพคุณตามชื่อที่ตั้ง
ไปเรียบร้อยแล้วแต่ถามว่ามี
อืม
อ๋อ
เสน่ห์เมตตาไหมคือถ้าพระระดับสมัยสมเด็จพระนเรศวรเสกเนี่ยจริงๆมันต้องครบทุกด้านเพราะบางคนเชื่อว่าคนที่เสกเนี่ยคือสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วด้วยซึ่งเป็นระดับแบบ
ครับ
ระดับปรมาจารย์ของสายวัดประดู่ทรงธรรม
ครับ อืม
เลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคือพุทธคุณท่านมีทุกด้านอยู่แล้วแต่ทีนี้พอคนมาเชื่อด้านนี้ก็เลยอาราธนาแต่ด้านนี้มันก็เลยเกิด
ครับ เหมือนพลังความเชื่อไปรวมกัน
เป็นพลังงานมันดึงขึ้นมา
ครับ
เพราะจริงๆมีทุกอย่างอยู่แล้วแล้วจริงๆในเรื่องขุนแผนเนี่ยอันนี้ที่ห้อยอยู่นี่ก็เป็นขุนแผนหลายๆพิมพ์เอามาโชว์ให้ดูว่าคือในยุคปัจจุบันก็มีการสร้างขึ้นมาเนี่ยขุนแผนหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวที่กาญจนบุรีขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดพระขาวที่อยุธยาขุนแผนหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามที่
ครับ อืม
นครปฐมหรืออันนี้ขุนแผนหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับอย่างเงี้ยก็มีคือลักษณะจะเป็นเหมือนกันหมดคือมีซุ้มเรือนแก้วแบบนี้
อืม ครับ ครับ
มีซุ้มเรือนแก้วแล้วก็นอกนั้นก็แล้วแต่ว่าจะใส่ option อะไรเข้าไปแล้วแต่ศิลปะในการใส่
อืม อืม
ทีนี้เรื่องขุนแผนเนี่ย จริงๆก็มีไปเจอเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือในปกติถ้าเกิดเราอ่านตามนิทานเนี่ย ก็จะบอกว่าท่านเป็นแบบว่าขุนพลเจ้าชู้มีเมียเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าไปอ่านเจออีกอันนึงซึ่งเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานเขียนเนี่ยท่านเขียนไปอีกในแนวหนึ่งซึ่งผมอ่านแล้วดูมันมีเหตุมีผลดูน่าสนใจขึ้นคือเขาบอกว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
คือท่านเล่าว่าขุนช้างขุนแผนเนี่ย ขุนช้างเนี่ยที่ชื่อขุนช้างเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลช้างในการนำหาช้างเข้าสู่วังหลวง
อืม
ส่วนขุนแผนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเสนาธิการเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับการรบอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็เป็นแบบว่าไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้หรือว่า
ครับ
เป็นศัตรูขุนช้างแต่อย่างใดเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
ด้วยซ้ำแล้วก็เวลาออกรบเวลาอะไรต่างๆก็ช่วยงานกัน
อืม
ส่วนแบบนางบัวคลี่ที่เราบอกว่าขุนแผนผ่าท้องเอาลูกออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆนางบัวคลี่นะคลอดลูกออกมาแล้วลูกตายในท้องแบบตามธรรมชาติ
อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอคนสมัยก่อนนะถ้าเกิดลูกตายในท้องมันก็ทำให้แม่ตกเลือดมากแล้วก็เสียชีวิตตามกันไป
อืม ครับ
แต่ทีนี้พอนิทานเอามาแต่งมันก็เลยแบบว่าไปเป็นเรื่องเป็นราวดราม่าอะไรอย่างนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง
อืม อืม
ลองเทียบกับหลายๆอย่างดูว่าจริงๆท่านเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
ด้วย
ครับผม
เคยเห็นผมเคยเห็นนะเป็นแบบว่าเป็นขุนแผนอันนี้แบบว่าตามความเชื่อเลย
อืม
เป็นรูปผู้ชายเป็นนักรบเลยนะฮะแล้วก็มีเป็นเหมือนนางสนมอะสองข้างเลยเป็นผู้หญิง
ครับ อืม
อันนั้นคือแบบว่าตั้งใจจะทำให้เป็น
แต่งตัวโป๊ะ
ครับ
ขุนแผนไปเลย
เป็นองค์พระเลย
อืม
มีผู้หญิง 3-4 คน
เออ ใช่อารมณ์แบบนั้น
อันนั้นจริงๆพระทางเหนือก็มีนะเขาเรียกพญาขาวคำแล้วเขาก็เอามา
อ๋อ
อืม
ดัดแปลงเป็นลักษณะเดียวกันคือแบบอันนั้นก็คือไม่ใช่พระเลยล่ะ
ครับ
ครับ
คือเป็นแบบว่าเป็นผีเป็น
ดูแล้วแบบว่า
ของขลัง
ขุนแผน ของ
ของขลัง
เครื่องราง
เครื่องรางไปเลย
อืม
แต่ทีเนี้ยขุนแผนอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจที่เมื่อกี้คุยกับต้าคือ
ครับ
หลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นขุนแผนดั้งเดิมเนี่ยเขาก็จะมีแต่พระ
ใช่ครับ
แต่หลังๆเราจะเริ่มเห็นว่าขุนแผนมีเด็ก
มีข้างล่าง
มีเด็กนอนอยู่ข้างล่าง
อือฮึ อืมอืม
ครับ
ซึ่งขุนแผนที่มีเด็กนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยเราเรียกขุนแผนพลายกุมาร
อ
อืมื
ม
ซึ่งดังหลายที่ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อย่างอันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อสาครซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่อทิมเนี่ยก็คือมันก็มาจากนิทานความเชื่อว่าขุนแผนผ่าท้องนางบัวคลี่ทำกุมารทอง
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอคนรุ่นหลังสร้างขุนแผนเขาก็เลยคิดว่างั้นใส่กุมารซึ่งเป็นแบบ
อืม
ลูกขุนแผนเข้าไปด้วยดีกว่า
ครับ
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ขุนแผนถ้าเกิดสมมุติเราบอกว่าขุนแผนเป็นพระพุทธชินราชแล้วไม่มีอย่างนี้เอามาใส่ได้ไหม
ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็น option ที่สามารถใส่ได้เหมือนเราใส่พระแล้วเราจะใส่เทวดาเพิ่มลงไปใส่ผีเพิ่มลงไปเพื่อช่วยดูแลก็ได้
อืม ครับ
อย่างของสายหลวงปู่ทิมที่มีชื่อเสียงมากก็เพราะว่าเขาเชื่อว่าหลวงปู่ได้เอาจากศพของคนตาย
อืม
จริงๆซึ่งเป็นแบบเด็กที่ตายตามธรรมชาติไม่ได้ไปฆาตกรรมอะไรนะแล้วก็เอามาเพื่อที่จะเอาส่วนผสมมาเพื่อให้เขาเนี่ยได้อยู่กับพระ
ครับ อืม
เพื่อที่จะ ให้เขาได้ทำบุญเพราะถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในสุสานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีโอกาสทำบุญแต่ถ้าอยู่กับพระมีคนมาขอให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มีโอกาสไปเกิดในภพภูมิที่ดีอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นมีพระขุนแผนผงพลายกุมารเพิ่มขึ้นมา
อืม ครับ
แต่คนก็จะชอบไปเชื่อว่าแบบโอ้โหมีพลังผีขลังอะไรซึ่งจริงๆมีคนถามบ่อยมากเลยในเพจคืออาจารย์หนูได้ผงพรายกุมารมาผมได้มามันจะมีผีตามมาไหมมันจะเป็นของอันตรายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คือ
อืม อืม อืม
พวกผงพรายกุมารเนี่ยถ้าเป็นพระที่เก่งๆทำอ่ะคือเขาไม่ได้เป็นผีแล้วล่ะ
ครับ
คือท่านเอามาส่งวิญญาณให้กลายเป็นเทวดาเป็นอะไรไปแล้วแล้วเอามาเพื่อช่วยทำบุญแต่ถ้าเกิดเป็นพวกผงพรายกุมารแบบ ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆที่แบบพวกหมอผีหมออะไรทำพวกนี้อันนี้ก็ต้องระวัง
อืม ครับ
เพราะอย่างที่เราเคยพูดคือพวกผงผีผงพรายเนี่ยมันกินธาตุมันเกาะธาตุได้แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างหลวงปู่ทิมหลวงพ่อสาครอะไรที่แบบว่าท่านมีกรรมฐานมีกำลังบารมีพวกนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม ครับอืม
คือคนก็อยากจะได้เก็บไว้แบบขลังๆแต่เก็บไว้เองก็กลัวผีเออขัด
อ่า อยากขลัง
อืมใช่ใช่ใช่
แย้งกันในตัวแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่แบบว่า มีคนมาถามเยอะว่าอย่างนี้จะมีอิทธิฤทธิ์อะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ครับ
คืออย่างถ้าเป็นขุนทรงขุนแผนของโบราณก็จะเป็นแบบเน้นเป็นพระ
เป็นพระไปเลยเป็นพุทธคุณล้วนๆไปเลย
แต่ว่าถ้าเป็นมีพายกุมาร
คนก็รู้สึก
จะมีความแตกต่างไหมครับอย่างขั้นตอนก็ ค่อนข้างแปลกแล้วนะฮะ
ขั้นตอนก็แตกต่างในเรื่องของมวลสารแล้วก็เหมือนมี
ครับ
option เสริมเข้าไปคือนอกจากมีพระแล้วก็เราใส่ผีเข้าไปด้วย
อืม
ซึ่งในเรื่องภพภูมิทางพุทธศาสนามันก็เป็นเรื่องปกติอะผีก็เป็นผีที่เราเอามาเพื่อให้เขาได้อยู่กับพระได้มาดูแลเหมือนอย่างแม่นาคที่ท่านเจาะปั้นเด่งแม่นาคไปเพื่อที่ให้ไปอยู่กับสมเด็จโตเขาจะได้สวดมนต์ได้ภาวนาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ครับ
เหมือนกับเป็นการช่วยผีซะมากกว่าแต่ด้วยความที่คนเรา
ครับ
คือพูดง่ายๆคือรู้สึกว่าผีมันขลังอะ
อืม
ครับ
ก็เลยนิยมกันมากทำให้มีราคาสูงแสวงหากันมากอะไรประมาณนี้แต่จริงๆคือถ้าเราใจเราอยู่กับพระเทวดาก็มาดูแลเราเทวดามาผีมันก็ตามมามันก็ครบเหมือนกัน
อืม
ทีนี้มีคำถามจากทางบ้านถามมาเยอะมากว่า
ครับ ว่า
อย่างกุมารเอ้ยกุมารผงพายกุมารเนี่ย
ครับ
กุมารเนี่ยเป็นกุมารเทพหรือกุมารผีครับ
ก็คือถ้าอยากเป็น พระสร้างเนี่ยอย่างหลวงปู่ทิมทำเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นเทวดาไปแล้ว
ครับ ก็คือบวชให้เลยตามที่เขาเชื่อกันป่ะฮะ
เพราะ คือแบบว่า เอามา คือหลักในการทำอย่างหนึ่งก็คือผีเนี่ยมันเป็นพลังงานที่สัมผัสได้ง่ายกว่า พรหมหรือว่าพระเพราะว่าพลังงานเขาหยาบกว่าเพราะฉะนั้นเวลาพระที่ท่านเอามาครั้งแรกเนี่ยก็คือท่านเอามาเพื่อเป็นตัวที่ทำให้ผู้ใช้สามารถสัมผัสพลังงานในการใช้ได้ง่ายพอใช้ได้เสร็จปุ๊บพอท่าน
อืม
ฝากไว้ดูแลนี่นะใครเอาพระนี้ไปดูแลเขาด้วยมันได้ทำบุญทุกวันยังไงมันปรับเป็นเทวดาอยู่แล้วเป็นภพภูมิที่ดีอยู่แล้ว
อืมก็คือเป็นกุมารเทพ
อืม
ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเพียงแต่ว่าถ้าไปเอาไอ้พวกผงพายที่แบบพวกหมอผีอะไรทำอันนี้ต้องระวังอัน
นั่นเอง ครับ
อืม
นั้นอาจจะเป็นผี
อืม
ในสรรพคุณของผู้ชายใส่นี่ก็อย่างที่เห็นว่าผู้ชายใส่มีเสน่ห์โน่นนี่นั่นโชคลาภโน่นนี่นั่น
เออมันจริงไหมฮะ
และในทางผู้หญิงแล้วถ้าผู้หญิงใส่
ผู้หญิงก็ผู้ชายมีเสน่ห์ฮะ
มันก็มีเสน่ห์เหมือนกัน คือมหาเสน่ห์นี่ถือว่าเป็นต่อเพศตรงข้ามแต่จริงๆอย่างที่บอกคือขุนแผนเดิมมันไม่ได้เป็นเสน่ห์อยู่แล้วไง
เป็นต่อเพศตรงข้าม อืม ใช่
อืมคือคนน่ะชอบมัดรวมว่าคำว่าขุนแผนก็คือมีเสน่ห์
เป็นพระไปแล้ว
อืม
ในเรื่องนิยายหรือว่านิทาน
แต่นี่คือมันไม่ใช่ไม่ได้ขุนแผนสร้างไม่ได้เกี่ยวอะไรขุนแผน
ครับ ไม่
ไม่ได้เกี่ยว
เลย
ได้เกี่ยว
อะไรกันเป็นแค่แบบว่าเหมือนกับเรียกให้จำง่าย
เรียก
ครับผม
ๆส่วนคนก็เลย นั่นไปเลยตีความ
ก็เลยผูกความคิดตามกันไปเลย
นะ
ครับ
ก็น่าจะคลี่คลาย สำหรับเรื่องราวของพระขุนแผนนะครับแต่ถ้าใครอยากมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากสอบถามเพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับรายการก็จะ
ครับ
on air ตอนใหม่ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับแต่ว่าก็ในทาง Facebook เนี่ยแฟนเพจเนี่ยเราก็จะมีการ มาตอบคำถามตลอดเลย inbox เข้ามาคุยกับอาจารย์รอบทิศหรือว่ารอฟัง live streaming สดๆกันวันเสาร์ 3 ทุ่ม โดยประมาณนะครับก็รอติดตามแล้วกันว่าตอนต่อไปเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อแต่ถ้าใครมีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ inbox เข้ามาคุยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ